Mister Green, welcome to my channel, Hot News.
ส่องความแซ่บ ทัพเรซควีนศึกสองล้อชิงแชมป์ประเทศไทย หลังจากเปิดฉากสนามแรกไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบรายการใหญ่ที่สุดของไทย โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสอง ได้ระเบิดความมันสนามสองระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัด บุรีรัมย์ การแข่งขันครั้งนี้ได้รับการตอบรับจากแฟนความเร็วอย่างมากโดยเฉพาะกิจกรรม Pit Walk นั้นถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สร้างสีสันและเติมเต็มความสุขให้กับผู้เข้าชมได้มีโอกาสใกล้ชิดถ่ายภาพกับนักแข่งที่ชื่นชอบได้เห็นรถแข่งการทำงานของทีมแข่งเยี่ยมชม pit ของค่ายรถต่างๆและที่สำคัญคือการได้พบและถ่ายรูปรวมกับพริตตี้สาวที่พกความสวยเซ็กซี่มาประชันกันแบบไม่มีใครยอมใคร ทั้งนี้ศึกรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสอง เป็นการแข่งขันของทัพนักบิดกว่า สองร้อย คนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมแข่งขันกัน สี่ สนาม ห้า เรสตลอดทั้งปีโดยการแข่งขันสนามต่อไปจะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขันทางแฟนเพจช้างเซอร์คิตบิวรัมและบริก ซูเปอร์ไบค์
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.